สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกสองในเกมที่เจ็ดประจำวันเสาร์ที่เก้าตุลาคมกันหน่อยดีกว่าเริ่มกันที่ราชนาวีเปิดบ้านเสมอเกษตรศาสตร์ ศูนย์ศูนย์ นครปฐมก็แพ้ให้กับระยอง เอฟ ซี ไป หนึ่งสี่ เชียงใหม่ เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะอยุธยายูไนเต็ดไป สองศูนย์ ลำปางเสมอราชประชา หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ระนองเสมอกับสุโขทัยไป หนึ่งหนึ่ง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงยังคงเป็นตราดครับที่เก็บไป สิบหก คะแนน อันดับสองและก็สามเป็นสุโขทัยกับแพร่มีทีมละ สิบสี่ อันดับสี่เป็นอุดรมี สิบสอง อันดับห้าแล้วก็หกเป็นคัสตอมลาดกระบังกับเชียงใหม่ เอฟ ซี มีทีมละ สิบเอ็ด คะแนน อันดับเจ็ดถึงอันดับที่เก้าครับมีลำปางระยองระนองมีทีมละ เก้า คะแนน อันดับสิบแล้วก็สิบเอ็ดอย่างชัยนาทกับเกษตรศาสตร์มีทีมละแปด อันดับสิบสองกับสิบสามอย่างลำพูนแล้วก็นครปฐมมีทีมละเจ็ด อันดับสิบสี่ราชประชามีหกอันดับสิบห้าถึงอันดับที่สิบเจ็ดครับมีขอนแก่น เอฟ ซี เมืองกาญอยุธยามีทีมละสี่คะแนน ส่วนอันดับสุดท้ายก็เป็นราชนาวีฮะที่เก็บไปสองคะแนนเอง และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในวันอาทิตย์ที่สิบตุลานะฮะก็จะมีเมืองกาญเปิดบ้านเจอลำพูน ชัยนาทพบขอนแก่น ตราดเจอกับอุดร แล้วก็แพร่จะเปิดบ้านพบกับคัสตัมลาดกระบัง